สวัสดีค่ะ สวัสดีช่วงเช้าๆนะคะ กับช่วงเวลา ตี 5เกือบจะ6 โมงนะคะ ตอนนี้น้องทองคำทองแท่งก็ มาอยู่ที่สนามแสดงช้าง อยู่ที่เมืองสุรินทร์เป็นที่เรียบร้อยนะคะ น้องอยู่ข้างสนามเลยนะคะ อยู่ข้างสนามแสดงช้าง ฝั่งทิศตะวันตกนะคะ ฝั่งทิศตะวันตก เรามาถึงเมื่อวานนะคะ เมื่อวานตอนช่วงประมาณบ่าย 3นะคะ ก็ ช่วงเข้ามาถึงก็ช้างก็ เริ่มทยอยกันมาแล้วนะคะ เราก็ได้หลักผูกตรงนี้ก็ อาจจะร้อนหน่อยนะคะ เพราะว่าเรามาทีหลังนะคะ ก็เลยไม่มีร่มอยู่นะคะ ช่วงกลางวันก็น่าจะ หาร่มให้น้องอยู่นะคะ ตอนคืนก็ผูกน้องไว้ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็ใกล้ห้องน้ำใกล้น้ำดีนะคะ น้ำก็สะดวกไฟก็สะดวกอยู่ค่ะ ตอนนี้พ่อใหม่ก็กำลัง ทำความสะอาดอยู่นะคะ น้องช้างของเราก็กำลังตื่นนะคะ เมื่อคืนสงสัย พากันไปดูคอนเสิร์ตดึกนะคะ <laughs> เมื่อคืนมีอะไร เมื่อคืนมีกันตึมนะคะ สงสัยพากันไปดูคอนเสิร์ตมานะคะ เพิ่งตื่นนะคะ อันนี้เราก็กองไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ เราไม่มีที่ไว้เนาะ ตรงนู้นก็เป็น น้องใบปอกับ น้องน้ำทิพย์นะคะ อยู่ฝั่งนู้น จะมีร่มหน่อยเพราะว่าเขามาก่อนนะคะ ส่วนทองคำทองแท่งแล้วก็น้องอรไทย3ตัวร้อยนี่มาทีหลังนะคะ บรรยากาศเช้าวันนี้ก็อากาศเย็นๆนะคะ อากาศเย็นมาก แต่ก็ไม่เย็นเท่าอยู่ที่หมู่บ้านช้างนะคะ รู้สึกว่าวันนี้ทองแท่งจะตื่นสายกว่าทองคำนะคะ สงสัยจะกลับจากคอนเสิร์ตหลังจากทองคำแน่นอนเลย ยืนดูพ่อเก็บขยะนะคะ ผมช่วยอะไรไม่ได้ผมก็ยืนดูนะครับ <laughs> สำหรับน้องช้างของเราก็ วันนี้กับพรุ่งนี้ก็ น่าจะเริ่มทยอยเดินทางกันมาแล้วนะคะ บางส่วนก็ยังไม่มานะคะ บางส่วนก็ทยอยมาก่อนเพราะว่าต้อง มาหาที่เหมาะๆอยู่ก่อนนะคะ อันนี้ขนาดว่า มาเร็วอยู่เหมือนกันนะคะมาวันที่14ก็ ยังไม่มีร่มอยู่เลยนะคะเพราะว่า เขาบางเชือกเขาเจ้าของเขาก็มาจองที่ไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ไม่กล้าที่จะไปแย่งที่เขาเนาะ ว่าเขาจองเอาไว้แล้วนะคะ โอ้ยอีหยังล่ะ นอนบ่อิ่ม ทองคำนอนบ่อิ่มนะคะ ทองคำนอนไม่อิ่ม เยอะ
นอนเขาเดียวก็ลูกอยู่ เขานอนนี่เขาเดียวทอด
จะบอกว่า เมื่อคืน ตรงนี้นะคะเป็นเต็นท์ที่เรานอนอยู่นะคะ ก็เป็นเต็นท์เดินทางนะคะ กลางวันก็ คนก็ไม่มีร่มอยู่นะคะ เมื่อวานออกไปหาซื้อเต็นท์ เขาเรียกว่าเต็นท์อะไรนะพ่อหมายเต็นท์ผ้าใบใช่ไหม เต็นท์สี่เหลี่ยมค่ะ ก็หาไม่ได้นะคะ ความจริงมันก็มีอยู่นะคะแต่มันใหญ่เกินไป <laughs> มันแพงใช่ไหม
แรงครับ
<laughs> มันแพงมันไม่คุ้มกับค่าตัวเรามานะคะ <laughs> เราก็เลยยังไม่กล้าซื้อมานะคะ ก็น่าจะหาร่มแถวๆนี้หลบอยู่ก่อนนะคะ ก็ยังไม่รู้นะคะ <laughs> ว่าจะไปหาร่มอยู่ตรงไหนอยู่นะคะ กลางวันก็เมื่อวานมาถึงก็ร้อนพอสมควรนะคะ เอ้ยลุกมาขึ้น
โอเค
หลับต่อแล้ว ส่วนกลางคืนเมื่อคืนน้องช้างของเราก็รู้สึกว่าจะนอนดึกอยู่นะคะเพราะว่า ถนนเส้นตรงนี้ก็คือเป็นทางผ่านของ คนที่เขาจะเข้ามาดูคอนเสิร์ตนะคะ เขาก็จะเข้าผ่านมาทางนี้นะคะ ก็จะมีเสียงรถอยู่ข้างหน้าถนนตรงนู้นบ้างนะคะ ตรงนู้นจะเป็นหน้าถนนนะคะ ก็ช่วงประมาณเที่ยงคืน ถึงตีหนึ่งนะคะ คอนเสิร์ตเขาก็หยุดแต่ก็ยังมีเสียงรถที่วิ่งอยู่แต่ก็ ไม่เท่าตอนช่วงคอนเสิร์ตนะคะช่วงคอนเสิร์ตนี้น้องช้างของเรานอนไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าคนก็เดินผ่านนะคะเสียงก็ดัง ก็มาเก็บภาพบรรยากาศช่วงเช้าๆนะคะ อันนี้แม่อาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> มาอยู่ที่นี่ต้องอาบน้ำเร็วหน่อยนะคะ ขออภัยด้วยนะคะที่เราต้องใส่ขาหน้าน้องไว้นะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะเพราะว่าผู้คนเยอะมาก ตรงนี้ก็จะเป็นทางผ่านของ คนที่มาดูคอนเสิร์ตเลยนะคะ ปีก่อนเราอยู่ตรงนู้นนะคะ ปีก่อนเราจะอยู่ตรงนู้นตรงที่น้องดาวอยู่นะคะ จะมีร่มอยู่นะคะ แต่ปีนี้ น้องดาวมาก่อนนะคะ ก็เลยได้ไปอยู่ตรงนู้นนะคะ เราก็เลยได้มาอยู่ตรงนี้แทน <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราก็ช่วงกลางวันเราก็ หาร่มให้น้องช้างของเราอยู่กันนะคะ พ่อใหม่ ทำความสะอาดไม่เสร็จนะคะ <laughs> ปวดท้องอีกแล้ว <laughs> โอ้ยดีได้ห้องน้ำอยู่ไกลปวดท้องอีกแล้ว เดี๋ยวเราอยู่ห่างๆก่อนเนาะ พ่อใหม่ไปเข้าห้องน้ำนะคะ <laughs> ยังทำความสะอาดยังไม่เสร็จเลย พ่อแม่แม่ FC ท่านใดนะคะ ที่ อยู่ละแวกแถวนี้เนาะก็สามารถแวะเข้ามาหา น้องช้างของเราได้นะคะ อยู่ข้างหน้าประตูทางเข้าเลยนะคะ ฝั่งทางนู้นนะคะ เข้ามาก็จะเห็นน้องช้างของเราอยู่ ทางซ้ายมือเลยนะคะ เข้ามาเลี้ยวซ้ายเข้ามาก็จะเห็นเลยนะคะ น้องช้างของเราก็จะอยู่ถึงวันที่ 22 นะคะ วันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์แสดงเสร็จแล้วก็จะเดินทางกลับที่ศูนย์โคชศึกษาเลยนะคะ ช่วงนี้แม่ยังไม่มั่นใจนะคะ ว่าจะได้ถ่ายคลิป ลงในช่องบ่อยหรือเปล่านะคะ เพราะว่า ตรงนี้ก็ จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรตรงเครื่องเสียงเขาอะค่ะ เมื่อวานแม่มาถึงตอนแรกแม่ว่าจะถ่ายนะคะ แต่เขาเปิดเพลงเนาะแม่เลยไม่กล้าถ่ายนะคะ เปิดเพลงดังมากนะคะ อันนี้เราก็อาศัยช่วงที่เขายังไม่ได้ทำอะไรนะคะ ต้องรีบมาถ่ายให้พ่อพ่อแม่แม่ FC ได้ชมกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเขาจะเปิดเพลงก่อน <laughs> เดี๋ยวเราถ่ายไม่ได้นะคะ เมื่อคืนว่าจะแอบถ่ายตอน ช่วงน้องช้างของเรานอน แต่ก็มืดเหลือเกินนะคะ น่าจะมองไม่เห็น ก็เลยไม่ถ่ายนะคะ ไม่รู้ช่วงเช้าจะมีกับข้าวขายไหมนะคะ อยู่ข้างหน้าทางนู้นนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะเดินไปดูกับข้าวกันนะคะ เดี๋ยวให้คุณปู่มาเก็บแทน <laughs> พ่อใหม่ปวดท้องอีกแล้วนะคะ ไม่รู้วันนี้รอบที่เท่าไหร่แล้วนะคะ วันนี้ถ้ายังไงเราน่าจะออกไปดูเต็นท์อีกรอบนะคะ เสียงแม่วันนี้ก็จะแหบๆหน่อยนะคะ <laughs> รู้สึกว่า อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลง เริ่มเจ็บคอแล้วนะคะ <laughs> ขออภัยด้วยนะคะ คุณปู่ของเราก็นอนเฝ้าช้างอยู่ ตรงข้างหน้านี้เลยนะคะ เอารถยนต์มาจอดกันเอาไว้นะคะ กลัวว่าวัยรุ่นจะเดินเข้ามาไม่เห็นช้างนะคะ เพราะว่ามันเคยมีนะคะ ปี เมื่อประมาณ 2-3 ปีก่อนนะคะ ช้างก็ผูกตรงนี้แหละค่ะ แต่ไม่ใช่ทองคำทองแท่งนะคะ วัยรุ่นออกจากคอนเสิร์ตมาเดินผ่ากลางช้างมาเลย ดีนะคะ ช้างไม่ทำอะไร เขาเห็นช้างก่อนเนาะเขาตกใจเขาก็วิ่งออกไป เป็นบุญไปนะคะ ที่น้องช้างของเรายังไม่เห็นนะคะ วันนั้นก็เป็นช้างงาใหญ่ด้วยนะคะ อันนี้เราก็เลยต้อง save ไว้ก่อนเนาะต้องเอารถ คุณปู่มาจอดกันเอาไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะทำป้ายติดเอาไว้นะคะ ทำป้ายติดเอาไว้เพื่อความปลอดภัยเนาะ เพราะว่า บางท่านก็ไม่รู้นะคะ ก็คิดแต่ว่าช้างน่ารักน่ารักแต่บางครั้งก็ยังไม่รู้นิสัยของน้องช้างของเรานะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ บางเชือกก็เข้าได้เนาะบางเชือกก็เข้าไม่ได้นะคะ เราก็ต้องระวังของเราไว้ก่อนนะคะ โอเคค่ะ วันนี้แม่ก็มาอัปเดตนะคะ ให้แม่ๆพ่อๆ FC ได้ชมกันนะคะ น้องช้างของเราตอนนี้ก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะ อยู่ที่สนามแสดงช้างนะคะ อยู่ติดกับสนามเลยนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ FC ท่านใดที่อยากแวะเข้ามาหาน้องช้างของเราก็สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ หรือมาไม่ถูกนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาที่เบอร์แม่ได้นะคะ เดี๋ยว แม่จะทิ้งเบอร์เอาไว้นะคะ ที่ใต้คอมเมนต์นะคะ ค่ะยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องช้างเฝดพลายทองคำพลายทองแท่งด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ